ทุกคน ฉันเลี้ยงแมวแล้ว อันนี้นะครับก็เป็นน้องแมวพันธุ์เปอร์เซียนะ ก็ได้มา จากน้องที่รู้จักนะครับ ซึ่งเป็นคนกลัวแมวนะตอนแรกอะ แล้วตอนนี้ก็กลัวนะ โอ้ย ฟองนม หนูอยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ก็คือตอนนี้อยู่ในห้องแมว ซึ่งฟองดูมองอยู่ ซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะเลี้ยงแมวนะเพราะรู้สึกว่าแบบยังไม่คุ้น เพราะตอนนี้ก็ยังไม่คุ้นนะ แต่ว่าก็หมดอยู่ นี่ กระบะทรายน้ำพุแมว แผ่นรองทรายนะครับ แล้วก็เสื้อนี้ด้วยอ่ะเนี่ย คอกแต่น้องไม่ได้อยู่จริง ตอนแรกกะว่าจะเอาเข้าห้องนอน น้องอ่ะก็ไม่ได้เข้า เสร็จก็ต้องมีของเล่นแมวคอนโดนี่ นางเหมียวอย่ามาข่วนฉันนะ ฉันกลัวอยู่ โอ้ไม่กลัวนะเนี่ย ห้ามข่วนห้ามปล่อยเล็บเปล่า เสร็จก็มีอันนี้แต่น้องกลัวนี้มากเลยอ่ะ เนี่ยคนนางไม่ชอบ ซื้อให้ก็ไม่ชอบเลย แต่นางชอบคอนโดก็โอเคแหละ โอ้ย มันเจ็บไหมทำไมจะต้องปล่อยเล็บใส่รู้ว่ากลัวเนี่ยต้องมาขู่ นี่แล้วเวลาไว้พาไปหาหมอก็เลยซื้อกระเป๋า ซึ่งวันไปรับน้องกับว่าจะกระเป๋าไปรับ ก็ไม่ได้ใช้กระเป๋าจ้ะ ก็คือไม่ได้ใช้ซื้อมาไว้ก่อน เพื่อพาน้องไปข้างนอกเสร็จ อันนี้ก็เป็นสายจูงน้องยังใส่ไม่ได้น้องยังเล็ก อันนี้เป็นแผ่นอาบน้ำแบบแห้ง อันนี้ก็เป็นที่เช็ดตา ที่เช็ดหู อันนี้อาหารผสมกับตอนแรกให้น้องทานมีโอเพราะตอนแรกไม่ทัน ก็เลยให้น้องทานมีโอก็เลยเอามาผสม เพื่อจะปรับให้น้องกินตัวนี้นะครับ เสร็จก็ซื้อหวีมา หวีแปรงขน แล้วก็ทรายแมว นี่ก็เป็นการเปิดประสบการณ์เลี้ยงแมว ซึ่งเราไม่สามารถถ่ายนางได้นะ เพราะเรายังกลัวนาง นั่งเฉยๆได้ไหม รู้เปล่า ฮะละอองฟอง โอ้ยขี้ตาไม่ได้เช็คขี้ตาเลยวันเนี้ย อย่าอองฟองทำไมจะต้องปล่อยเล็บอ่ะ ไม่กลัวนะเนี่ย ดู ดู โอ้หมายแล้ว เดี๋ยวแม่ออกไป เดี๋ยวแม่ออกไป แม่เล่นน้องอยู่ แม่เล่นน้องอยู่ พี่น้องนมแม่เล่นน้องอยู่ โอเค จะต้องไปดูหมาแล้ว หมาจะมีความอิจฉาน้องแมว ตอนนี้ <laughs> พี่เขาอิจฉาหนูเปล่า พี่เขาอิจฉาหนูอ่ะ หืม ละอองฟอง แม่นางละอองฟอง